สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Witch Tarot by Chuleekorn กับแม่หมอชุลีกรนะคะวันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการส่งคำทำนายให้กับพวกคุณนะคะมาดูพลังงานของคุณจากไพ่สำรับนี้กันก่อนนะคะไพ่สำรับนี้เขาเป็นไพ่ที่บ่งบอกพลังงานได้ชัดเจนมากๆนะคะมีหลายๆสำรับนั่นแหละที่บ่งบอกพลังงานได้ชัดเจนแต่สำรับนี้แม่หมอรู้สึกว่าเขาชัดมากนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิปนี้หนึ่งใบ พลังงานของคุณนะคะคุณได้ไพ่ใบนี้ เธอผู้ฟังผู้เข้าใจเป็นพยานความเห็นอกเห็นใจ พลังงานของคุณในตอนนี้เหมือนคุณเห็นสถานการณ์บางอย่าง ของคนอื่นนะ คุณเฝ้าดู เฝ้ามองแต่ทำอะไรไม่ได้ คุณอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ นะคะคุณอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญให้กับ พวกเขาเหล่านั้นก็ได้คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเขา แต่การเป็นที่ปรึกษาเนี่ย การที่คุณแสดงความเห็นอกเห็นใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็อยู่บนพื้นฐานของการที่เราเป็นแค่ที่ปรึกษาเขาจะปฏิบัติตามเขาจะทำตาม หรือเขาจะนำแนวคิดของเราอะไปปฏิบัติไปใช้หรือเปล่าเนี่ย คุณจะต้องวาง นี่คือสิ่งที่คุณรู้นี่คือหน้าที่ของคุณคือการแบบทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่แล้วก็ปล่อยวางกับหน้าที่นั้น ดูว่า สิ่งที่คุณหว่านเมล็ดพันธุ์ออกไปอะเมล็ดพันธุ์นั้นมันจะงอกเงยขึ้นมาหรือเปล่า หรือมันจะจมอยู่ในดินเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่ แม่หมอคิดว่าคุณค่อนข้างวิตกเล็กน้อย วิตกกังวลเล็กน้อยนะมันไม่ถึงกับว่าเป็นปัญหาของคุณน่ะแม่หมอรู้สึกพลังงานในวันนี้คุณกำลังวิตกกังวลกับปัญหาของคนที่คุณห่วงใยไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรคนในครอบครัว คุณกำลังใช้ พลังงาน ในการวิเคราะห์ใช้พลังงานของคุณน่ะส่วนใหญ่อะ ส่งต่อให้กับพวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช่แค่คุณให้คำปรึกษาอย่างเดียวอะคุณส่งพลังงานดีๆให้กับพวกเขาด้วยคุณคาดหวังว่าสถานการณ์ของพวกเขาจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี นี่เป็นไพ่ใบนี้เลยนะคะเป็นไพ่ของคนที่มีความเห็นอกเห็นใจเป็นคนที่ แม่หมอรู้สึกว่ามีความห่วงใย กับ บุคคลที่ เหมือนกับ มีอิทธิพลทางใจกับคุณอะเนาะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องครอบครัวลูกหลานพ่อแม่คนรักทุกคนที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณและโดยเฉพาะคุณเป็นคนที่มีเมตตาแม่หมอรู้สึกเป็นคนที่มีเมตตาแต่ความเมตตาของคุณเนี่ยมันไม่ได้สื่อออกมาจากการแสดงออกทางกายภาพมากนะคุณอาจจะเป็นคนแบบแก่งๆอ่ะแต่ความเมตตาของคุณข้างในมันสูงอ่ะเป็นคนอาจจะเป็นคน พูดแบบห้วนๆพูดไม่เพราะแต่โคตรใจดีอะไรประมาณนั้นได้ด้วยนะคะ แล้วมาดูว่า วันนี้ไพ่อยากจะออกมาบอกออกมาสื่อสารในแนวไหนเวลาแม่หมอหยิบไพ่สำรับนี้ขึ้นมา มันค่อนข้างที่จะลึกไปในทางจิตวิญญาณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร8ถ้วย8ถ้วย The Hangman 8ถ้วย The Hangman แล้วก็ Six of Swords ขออีกหนึ่งใบนะคะ เด็กถือเหรียญ กุญแจ สิ่งที่ไพ่ออกมาเนี่ยเหมือนกับสอดคล้อง มากๆกับพลังงานของคุณที่แม่หมอพูดไปตอนแรกเนาะ เดี๋ยวต้องบังใบนี้ไว้เข้าไปโฟกัสที่ไพ่พลังงานของคุณ เด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้า ไพ่อยากจะบอกว่าดีแล้วล่ะที่คุณทำหรือห่วงใยหรือ ช่วยเหลือใครไปสักคนหนึ่งอ่ะนั่นคุณได้ทำแล้วอ่ะมันคือหน้าที่ของคุณที่คุณได้ทำตามหน้าที่ของคุณแล้วส่วนที่เหลือหน้าที่ที่เหลือคือการปล่อยวางหน้าที่ที่เหลือก็คือการเฝ้าดูเมล็ดพันธุ์น่ะที่คุณส่งออกไปอ่ะเมล็ดพันธุ์ในที่นี้มันอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการช่วยเหลือเมล็ดพันธุ์ของความห่วงใยเมล็ดพันธุ์ของความเห็นอกเห็นใจ มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ คุณน่ะจะต้องดูว่าไอ้สิ่งที่คุณส่งออกไปเนี่ยมันจะผลิดอกออกผลไหม มันจะคุ้มค่ากับความห่วงใยที่คุณให้ไปไหมตรงนี้ไพ่ออกมาบอกว่ารอนะ ต้องรอ ต้องคอยสังเกตการต้องรอแล้วมีประโยชน์มากๆในการรอโดยที่แม่หมอจะยกตัวอย่างอย่างคุณช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งอ่ะช่วยเหลือเขาสักคนหนึ่งอ่ะอาจจะช่วยแบบในทางด้านให้ความรู้หรือช่วยเหลือทางอื่นอ่ะทุกช่องทางนั่นแหละไม่ว่าคุณจะช่วยเรื่องไหน ให้คุณคอยดูว่า เขาจะเติบโตขึ้นไหมเขามีอะไรดีขึ้นไหมจังหวะไหนที่คุณควรใส่ปุ๋ยจังหวะไหนถ้าเปรียบเทียบกับการปลูกพืชอะไรสักอย่างคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องดูว่า มีน้ำสามารถลดลงไปในน้ำได้ไหม แล้วก็พอน้ำลดลงไปเนี่ย ตัวเมล็ดพันธุ์อะงอกออกมาพ้นดินไหม พอดูท่าแล้วมันเหมือนจะมีงอกออกมาพ้นดินนะคุณก็ดูจังหวะว่าช่วงเวลาไหนควรที่จะใส่ปุ๋ยช่วงเวลาไหนที่ควรจะพรวนดิน แล้วก็ช่วงเวลาไหนที่คุณจะต้องแบบกำจัดวัชพืชกำจัดแมลงที่มันมา คอยมาก่อกวนเนี่ยคุณจะต้องคอยดูแต่คุณไม่สามารถที่จะไปเร่งรัดได้ว่าออกผลสักทีสิ ให้ต้นไม้โตเร็วๆสิออกผลสักทีฉันอยากจะเห็นแล้วผลที่ว่าเมล็ดพันธุ์ที่ฉันหว่านไปอ่ะดีไม่ดีตรงนี้ต้องใจเย็นต้องคอยอย่างที่บอกไปอ่ะแม่หมอจำคำหลวงพ่อชาสุภัทโทมาตลอดเลยว่าเขาบอกว่าเหมือนเราอะมนุษย์เราทุกๆคนอ่ะพวกเราเวลาทำอะไรสักอย่างนึงก็เหมือนเราปลูกต้นไม้อ่ะเหมือนเราไปหาต้นกล้ามาเราอยากปลูกอะไรเราก็หาต้นกล้ามา บางคนมีต้นกล้ามาแล้วไปซื้อต้นกล้าบางคนก็มีเมล็ดก็มาเพาะมาหว่านไว้ แล้วก็หน้าที่ของเราก็ทำได้แค่รดน้ำพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชแล้วก็คอยดูต้นไม้ต้นนั้นมันจะโตเร็วโตช้าเราไปกำหนดมันไม่ได้เลย เราก็ต้องคอยดูคอยประคบประหงมคือหน้าที่ของเรามันมีแค่นั้นเนี่ยแม่หมอนึกถึงคำหลวงพ่อชาสุภัทโท นะคะนึกถึงคำหลวงพ่อชาเลย เหมือนพลังงานของคุณนะสอดคล้องกับตรงนี้ไม่ต้องไปเร่งกระบวนการ ทุกอย่างถ้าคุณมีความตั้งใจว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้การที่คุณส่งพลังงานดีๆในครั้งนี้เพื่อการเติบโตเพื่อสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่านั้นจะปรากฏแน่นอน ไพ่ที่บอกว่าต้องรอเนี่ยก็คือไพ่8ถ้วยนี่คือแบบเหมือนคุณน่ะ ส่งความช่วยเหลืออะไรไปแล้วหรือให้ทุกอย่างไปแล้วทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณก็แค่หาสิ่งที่ดีกว่าต่อไปเรื่อยๆวิเคราะห์พิจารณาว่าอะไรควรที่จะเติมเพราะ8ถ้วยมันเป็นไพ่ที่แบบว่าต้องไปตามหาอีก2ถ้วยอะ ต้องไปตามหาอีก2ถ้วยที่จะมาเติมเต็มเพราะว่าถ้าอยู่ใน8ถ้วยเนี่ยมันไม่มีอะไรเติมเต็มถ้าคุณเฝ้าแบบเร่งรัดกระบวนการมันไม่มีอะไรเติมเต็มแน่นอนส่วนระยะทางการรอเนี่ยคุณก็เฝ้าหาสิ่งที่มาเติมเต็มความรู้สึกของคุณจุดบกพร่องหรือส่วนอะไรที่มันขาดหายไปแล้วก็แฮงแมนก็คือการมองในมุมที่มันแตกต่าง จาก สมอง มองในมุมที่แตกต่างจากสมองเพราะสมองเราอ่ะเขาทำงานเป็นกระบวนการที่มันเป็นกระบวนการที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่สมัยเด็กๆเราไม่รู้ตัวหรอกว่าสมองอะทำสั่งการไปมีกระบวนการตั้งแต่เราจำความได้เลยอะมันเป็นกระบวนการที่ข้อมูลชุดข้อมูลคนอื่นๆป้อนเข้ามาสังคมป้อนเข้ามาโลกมนุษย์ใบนี้ป้อนเข้ามาเราไม่รู้ว่าไอ้ชุดข้อมูลเหล่านั้นมันจริงแท้สำหรับเราแค่ไหนณตอนนี้คุณจะต้องมีมุมมองที่แตกต่างจากสมองเพราะสมองบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่มันจะเชื่อเราวะเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนสักทีนะเมื่อไหร่อีตรงนี้เราเห็นข้อบกพร่องของคนนี้แล้วอะทำไมเขาไม่แก้ไขล่ะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือมุมมองของสมองว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนเราต้องเลือกที่จะมองในมุมมองของใจ สัญชาตญาณข้างใน ถ้าเหมือนเราเป็นคนที่เคยผิดพลาดมาก่อนเราไม่รู้อ่ะ คนที่ผิดเพราะเขาไม่รู้ ไม่ถ้ารู้จริงๆไม่ผิดอ่ะจริงๆ 100% นะมนุษย์อ่ะมันเป็นข้ออ้างที่แบบรู้ทั้งรู้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยมันแพ้กิเลสเท่านั้นเองแต่จริงๆรู้ว่าผิดไม่มีใคร จะพูดยังไงดี สิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะเขาไม่รู้ว่าความผิดพลาดมันจะร้ายแรงขนาดไหน ถามว่ารู้ว่าผิดไหม มันก็เหมือนว่ารู้เป็นนัยยะแต่มันไม่รู้ความเจ็บปวดเขาบอกว่า อย่า ยกตัวอย่างอ่ะมันไปนึกถึงภาพของคนที่แบบเฮ้ยคนนี้มีเจ้าของแล้วยกตัวอย่างเฉย ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เขามีเจ้าของแล้วอะแต่คนคนหนึ่งอะในกอหรือในขออะไรในอะไรก็ได้เนี่ย ในกอนางกอเนี่ยเขารักคนที่มีเจ้าของแล้วอะแล้วทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันผิดนะแล้วเขาก็รู้ว่ามันผิดนะเขารู้แค่นั้นอะว่าสังคมบอกว่าผิดแต่ใจของเขาใช่ไหมใจของเขารักใจของเขาชอบอันนี้คือความไม่รู้นะไม่ใช่ว่ารู้แม่หมอที่แม่หมอยกตัวอย่างความไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพอเขารักเขาชอบฉันชอบอ่ะก็ทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยผิดตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเขารักไปปุ๊บเขาชอบไปปุ๊บเขาจะเห็นเขาจะรู้เลยว่า ไอ้คำว่านรกมีจริงมันคืออะไร ตอนแรกอ่ะมันไม่รู้มันรู้ว่าผิดก็รู้แต่มันรู้แบบผิวเผินมันไม่ได้รู้จริงๆไงคุณทุกเขาว่าไม่ได้รู้จริงๆหรอกว่าความทุกข์มันคืออะไรเพราะเขาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้าเมื่อไหร่เขาถึงจะรู้ว่าเนี่ยโคตรนรกเลย นั่นแหละคือไปรู้ทีหลังแล้ว ทำไมตอนทำไม่คิดรู้ทั้งรู้เขารู้ไม่ครบ นี่พี่หมอพยายามจะอธิบายเพราะว่าเดี๋ยวบางครั้งมันจะมีแบบ จริงๆนะต้องยอมรับเลยนะบางเพื่อนๆบางคนจะฟังและตีความหมายไปในทิศทางที่แม่หมอไม่ได้ต้องการที่จะสื่อไปแบบนั้นแต่ก็แม่หมอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แม่หมอจึงพยายามจะอธิบายทุกช็อตที่แม่หมอรู้สึกว่ามันคลุมเครือก็ประมาณนั้นวันนี้ก็คือเหมือนกัน เลยเราไม่ไปเร่งกระบวนการเพราะเขายังไม่รู้ เขาอาจจะรู้เขาคิดว่าเขารู้ดีที่สุดแล้วล่ะแต่เขาจะต้องไปเจอรสชาติของมันก่อนว่าไอ้ที่เขาว่าดีที่สุดมันเจ็บปวดขนาดไหนเขาถึงจะต้องหันเหทิศทางมาในทิศทางของคุณมา ในสิ่งที่คุณบอกคุณได้ช่วยเหลือไป แล้วก็ใบนี้เป็นคือเนี่ยกุญแจนะคุณปลูกไว้ที่ต้นไม้แม่แบบอะ ปลูกไว้ที่ต้นไม้แม่แบบรอให้เนี่ยเมล็ดที่มันตกลงไปงอกขึ้นมางอกขึ้นมาเหมือนกับคนน่ะที่เขาเติบโตขึ้นมาปุ๊บคุณพร้อมคุณมีกุญแจ คุณมีกุญแจพร้อมที่เขาจะมาหยิบกุญแจไป คุณส่งกุญแจไว้ให้แล้วเนี่ยที่การที่คุณช่วยเหลือเขาเนี่ยคุณส่งกุญแจไว้ให้เขาพร้อมแล้วมันอยู่ที่เวลาที่เหมาะสมที่เขาจะหยิบกุญแจที่คุณยื่นให้เขานะคะวันนี้ออกแนวการช่วยเหลือคนอื่นนะวันนี้มาในแนวของการช่วยเหลือคนอื่นการที่แบบอยากที่จะให้คนอื่น มีความสุขโชคดีนะคะแล้วก็ไพ่ห้าไม้เท้าไพ่สาม <laughs> ไพ่สามมาไพ่ห้าไม้เท้ามาประกบกับ ไพ่แปดถ้วยเนี่ยถ้าคุณช่วยเหลือใครแล้วมันมี feedback กลับมาเป็นคำโต้แย้งคุณหยุดเลยนะ คุณหยุดก่อนไม่ต้องโต้แย้ง คือคนที่คุณพยายามจะส่งข้อมูลให้ เป็นในแบบ ของคุณเนี่ยนะเขาก็อยากจะส่งข้อมูลในแบบของเขามาให้คุณเหมือนกันดังนั้นถ้าต่างคนต่างส่งในแบบของตัวเองอ่ะมันจะไม่คลิกกันมันจะกลายเป็นความขัดแย้งมันจะกลายเป็นความรู้สึกที่คุณอ่ะอยากหันหลังให้กับเรื่องนั้นไปเลย แต่ถ้าคุณอยากหันหลังให้เรื่องนั้นไปเลยมันก็ไม่ผิดแต่ที่แม่หมอเห็นไพ่แต่ละใบอ่ะเหมือนกับว่าคุณหันหลังก็จริงคุณปล่อยวางได้ก็จริงอ่ะแต่คุณไม่ได้ทอดทิ้ง แม่หมอเห็นการไม่ได้ถูกทอดทิ้งหรือการทอดทิ้งใคร ไม่ว่าคนที่มีประเด็นกับคุณคนช่วยเหลือใครก็ตามณตอนนี้คุณไม่ได้ต้องการจะทอดทิ้งเขาแต่คุณต้องการให้เขาได้เติบโตมากกว่า คุณต้องการให้เขาได้ยันกับตัวเองอะว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็นมันถูกต้องจริงๆตามนั้นคุณจะไม่โต้เถียงคุณจะไม่โต้แย้งแต่คุณจะให้ keyword ทิ้งไว้เท่านั้นเอง แล้วก็7เหรียญ7เหรียญเมื่อกี้เด็กถือเหรียญ7เหรียญเป็นการเฝ้ารู้เฝ้ารอใจเย็นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้การใจเย็นเป็นทางออกที่ดีที่สุดการใจเย็นของคุณจะส่งผลต่อทั้งสองฝ่ายการใจเย็นของคุณจะสร้างสมดุลและสร้างความเปลี่ยนแปลงได้นะคะอีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบคือ9ดาบไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลห้ามไม่ได้จริงๆบางคนแบบเฮ้ยแม่หมอไม่มาเป็นฉันแม่หมอไม่มาเป็นผมแม่หมอไม่รู้หรอกพูดก็พูดง่ายสิอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วว่าเราทุกๆคนนะเจอสถานการณ์เดียวกันนะทั้งหมดเลยสถานการณ์เดียวกันในที่นี้หมายถึงสถานการณ์ความกังวลใจความทุกข์ใจความร้อนใจความกังวลกระวายใจความสงสารความรักเนี่ยทุกคนเหมือนกันหมดแต่ด้วยกระบวนการหรือ process ต่างๆมันแตกต่าง pattern ต่างๆมันก็แตกต่างกันออกไปว่าเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆมันแตกออกไปไงแต่จริงๆแล้วว่าความทุกข์ใจความร้อนใจความกระวนกระวายใจอ่ะมันเกิดกันทุกคนนะคะไม่ว่าเหตุการณ์นั้นคุณจะชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตามคุณจะต้องปล่อยวางและใจเย็น ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เจ็ดไม้เท้าเป็นงานยักษ์งานยักษ์ งานหนักงานยักษ์สำหรับคุณเลยนะเรื่องนี้ มันมีความท้าทายค่อนข้างสูงเพราะคุณจะเข้าถึงคนคนนี้ยากมาก เอาเป็นว่าสรุปเลยวันนี้พลังงานไพ่คือแบบ แปลกแปลกตรงที่ว่าคุณน่ะต้องการช่วยเหลือคนคนนี้แต่บุคคลคนนี้เขาเหมือนไม่ต้องการอะ เหมือนเขาจะต้องการนะแต่จริงๆแล้วไม่เหมือนเขาจะต้องการการช่วยเหลือแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เขาแค่หิวน้ำประมาณแบบขอน้ำกินหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณให้น้ำเขากินอ่ะเขาก็แบบโอเคแค่นั้นน่ะ มันจะไม่ได้มีบุญคุณอะไรมันจะไม่ได้มี เขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาโชคดีจังเลยที่ เวลาหิวน้ำแล้วคุณอยู่ใกล้ๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคนคนนี้ที่คุณจะช่วยเขาเนี่ยแต่คุณก็ตัดคนคนนี้ไม่ได้ถ้าเป็นคนนอกนะถ้าเป็นเพื่อนๆที่มาฟังแล้วไม่ได้เจอสถานการณ์เนี้ยเพื่อนๆจะบอกว่าโอ๊ยช่างทิ้งมาเลยคนประเภทนี้ทิ้งไปเลยปล่อยไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่สำหรับคุณน่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะปล่อยไม่ได้เพราะมันมีไพ่แห่งความกังวลมีไพ่แห่งการแบบอยากให้เขาโตแม่หมอฉันอยากให้เขาโตคนคนนี้อาจจะเป็นลูกของคุณก็ได้ ที่แม่หมอรู้สึกอะไม่ลูกก็เป็นลูกน้องไม่ลูกน้องก็คนในบริวาร ของคุณ คุณอยากจะให้เขาเติบโตคุณอยากจะให้เขาได้ดิบได้ดีอะ มันทิ้งไม่ได้จริงๆอะแต่มันก็คงไปบังคับอะไรเขาไม่ได้ความรู้สึกของคุณเป็นแบบนั้นแล้วมันก็ถูกต้องแล้วคุณจะไปบังคับใครไม่ได้เลยสิ่งที่คุณบังคับได้อย่างเดียวก็คือตัวของคุณทำให้นิ่งไว้แล้วก็ปรับสมดุลปรับ balance ให้ดีที่สุดปรับสถานการณ์เท่าที่คุณจะทำได้นะตอนนี้ให้มันดีที่สุดเท่านั้นเองทำได้ดีแค่นั้นในหน้าที่ของตัวเองแต่ว่าส่วนอื่นที่เป็นหน้าที่ของเขาคุณไม่สามารถที่จะ ไป ใช้หรือไปทำแทนเขาได้เลย ให้เขาเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาคุณจะต้องปล่อยวางแล้วสร้างสมดุลกับความรู้สึกตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะเพราะว่าทางออกนะตอนนี้มันยังไม่แม่หมอยังไม่ได้เห็นนะแม่หมอไม่ได้เห็นทางออกในเรื่องนี้ไม่รู้ว่ามันจะปิดจ็อบปิดจบแบบไหนแต่ณตอนนี้สิ่งที่แม่หมอเห็นคือการที่คุณจะต้องปล่อยวางนะคะการปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งไม่ใช่การปล่อยทิ้งแต่คุณจะต้องเฝ้าดูห่างๆคือห่วงอยู่ห่างๆก็ได้ให้เขาได้เติบโตจากประสบการณ์ของเขาให้เขาได้เรียนรู้ความเป็นจริงในชีวิตของเขาจริงๆ การที่เขาเดินตกหลุมตกบ่อเขาจะต้องไปรู้ด้วยตัวเองว่านี่มันหลุมมันบ่อทั้งๆที่คนตะโกนปาปาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปนะข้างหน้ามีหลุมมีบ่อเขาไม่เชื่อเพราะเขาดื้อรั้นเพราะเขาอยากจะไปแบบเฮ้ยไม่จริงหรอกฉันไม่เชื่อเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยพอไปจริงๆเขาตกหลุมนั่นแหละคือประสบการณ์ของเขาให้เขาได้ไปตกหลุมตกบ่อได้ไปเจ็บได้ไปหาหนทางการขึ้นมา ด้วยตัวของเขาเองวันหนึ่งเขาจะรู้หนทางการขึ้นมาได้จากคำพูดของคุณนะ แม่หมอเห็นว่าคุณไปหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วอะวันหนึ่งเขาจะไปแบบมันเหมือนเหตุการณ์ต่างๆจะทำให้เสียงของคุณมันดังขึ้นณเหตุการณ์นั้นๆที่เขาไปเจอพอเขาเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณเคยพูดไว้คุณเคยเตือนเขาไว้แล้วอะเสียงของคุณมันจะดังขึ้นมาในหัวของเขา บอกว่าอ๋อนี่คนคนนี้เคยบอกกับเราว่าอย่างนี้จริงๆแล้วเขาจะยอมศิโรราบโดยที่ เขาไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ถึงแม้เขาจะไม่ได้บอกคุณนะว่าเป็นเพราะคุณนะที่ทำให้เขามาถึงทุกวันนี้เขาอาจจะมีอีโก้แบบนั้นแต่ คุณได้แล้วอะจักรวาลรู้จักรวาลเห็นเบื้องบนรู้เบื้องบนเห็นว่าคุณได้ช่วยเหลือคนคนนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องหวังว่าเขาจะเห็นบุญคุณหรือเปล่านะอย่าไปหวังนะเพราะพลังงานแบบนี้แม่หมอไม่ให้หวังนะเพราะถ้าเราคาดหวังอะไรอะ มันไม่ make sense เพราะเราต้องการช่วยเขาอะตั้งแต่แรกแล้วเราไม่ได้แบบต้องการช่วยเพื่อให้เขามาเห็นว่าเราดีอะเราต้องการช่วยเพื่อเพราะเราอยากให้เขาดีไงคุณเข้าใจไหมมันจึงไม่ใช่ประเด็นทีหลังว่าเขาจะเห็นคุณดีหรือไม่ดีตัดทิ้งไปเลยพวกเนี้ยขอให้เขามีชีวิตที่ดีอะจบเลย แล้วไพ่ยังบอกอะไรอีกคะดูพลังงานของคุณในวันนี้ดูแบบ กังวลใจน่าดูเลยเนาะดูไต่ตองดูคิดเยอะอะดูคิดเยอะแต่การคิดเยอะของคุณมันมีระบบนะแม่หมอเห็นความคิดเยอะของคุณมีระบบระเบียบมากๆคุณเป็นคนที่ เอาจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่ ดูแบบ เป็นตัวแม่ตัวมัม ดูเป็นคน นิ่งๆภูมิปัญญาเยอะมากแล้วก็ ดูแพงจะพูดยังไง จะพูดว่า ดูแพงละกันนะดูแพงทั้งความรู้ทั้งข้างในอ่ะคุณดูแบบ หรูหรามันไม่ใช่นิยามที่แม่หมอบอกไปมันไม่ใช่เรื่องการแต่งกายไม่ใช่เรื่องการใช้ชีวิตไฮโซหรืออะไรมันไม่ใช่แบบนั้น แต่คุณไม่ธรรมดาคุณอาจจะเป็นคนที่ธรรมดาคนหนึ่งอ่ะถ้าใครไม่ได้คุยกับคุณนะคุณก็คือมนุษย์ธรรมดาเลยแต่ถ้าใครคุยกับคุณอ่ะโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยเขาจะพูดแบบเนี้ย เขาจะรู้เลยว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะคุณไม่ธรรมดาจากสติปัญญาข้างในจากคำพูดจาก mindset แล้วมีความสุขุมไม่กระตกกระตากไม่อวดไม่อ้ออวดว่าตัวเองมีความรู้ในระดับไหนตัวเองอะไรยังไงคือคุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นเบสิกอะ ทุกอย่างมันคือ เขาเรียกเบสิกอะทั่วๆไปอะถึงแม้ความรู้ของคุณคนอื่นเขาจะมองว่าโอ้โหคนนี้แบบรู้แบบเลิศมากแต่คุณก็คิดว่านี่คือเบสิกของคนที่สามารถจะรู้ได้นี่มันเป็นความนิ่งเป็นความเลอค่า ในสติปัญญาของคุณ แล้วมีความบริสุทธิ์มีความเพียว ถ้าจะให้แม่หมอบอกนะกับคุณนะอันนี้สมมติแม่หมอเป็นเพื่อนสนิทของคุณเลยนะแม่หมอจะบอกว่าเรื่องนี้ เธอส่งพลังงานดีๆไปเถอะเธอส่งให้เขาไปพลังงานของเธอเนี่ยอาจจะช่วยเขาได้นะอาจจะช่วยให้เขาคิดได้ไวจริงๆอ่ะคนที่เธอช่วยเหลือเนี่ยทุกๆคนเลยนะรวมถึงคนคนนี้ที่เธอแบบรู้สึกกังวลมากเนี่ย เธอส่งพลังงานดีๆไปเพราะเขาคนนั้นน่ะเขาโชคดีที่ได้มาเจอกับเธอ เธอเป็นคนที่มีปัญญาเธอเป็นคนที่มีความสามารถเธอไม่ธรรมดาและคนที่จะอยู่ใกล้เธอได้อ่ะมันต้องมีอะไรพิเศษเขาจะไม่เหลาะแหละแน่นอนเธอมีพันธสัญญากับเขาไว้แล้วว่าเธอจะมาบอกทางเขาดังนั้นห้ามท้อแท้ใจ ห้ามปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเอง เปลี่ยนแปลงนโยบายของตัวเอง มันเป็นไปได้ที่คุณจะท้อใจนะมันเป็นไปได้ที่คุณจะมีความกังวลบ้างอะ แต่มันก็แค่ชั่วคราว แม่หมอเห็นว่าคุณมีความอดทนแม่หมอเห็นว่าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันมีประโยชน์แบบ 100% อะ แล้วคุณก็คิดได้ว่า มันไม่มีความบังเอิญที่คุณจะได้มาช่วยเหลือคนคนหนึ่งแล้วก็คนคนนี้มันต้องมีเหตุปัจจัยดังนั้นถ้าจักรวาลบอกว่ามันไม่บังเอิญคุณก็จะทำให้ดีที่สุด สำหรับคุณแต่คุณจะต้องไม่เบียดเบียนตัวเองทำให้ดีที่สุดก็คือมันจะต้องไม่เดือดร้อนคุณน่ะคุณจะต้องช่วยแบบผู้มีปัญญานะจะต้องช่วยแบบผู้มีปัญญาไม่ต้องช่วยซะจนตัวเองเครียดปวดหัวตัวร้อนเข้าโรงพยาบาลหรือจะหมดเนื้อหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่างนั้นนะไม่มีปัญญาอย่างนั้นหน้ามืดตามัวช่วยเหลือ คุณต้องช่วยเหลือแบบมีปัญญาเพราะว่ามันจะไม่มีใครช่วยเรานะถ้าเราเดือดร้อนอ่ะ เราจะไปหาความช่วยเหลือเราจะไปบอกว่าเฮ้ยฉันเคยช่วยเธออ่ะตอนนั้นน่ะแล้วทำไมตอนนี้ฉันตกอับเธอไม่ช่วยฉันล่ะเราห้ามเป็นแบบนั้นเด็ดขาด เพราะตอนที่เราช่วยใครสักคนเราตั้งใจช่วย เราอยากให้เขา พ้นความทุกข์เหล่านั้นดังนั้นเราตั้งใจช่วยเราได้แล้วเราได้ตามความตั้งใจของเราแล้วส่วนผลหรือความรู้สึกของคนเหล่านั้นที่เขาจะมี feedback กลับมามันไม่ใช่หน้าที่ความรู้สึกที่คุณจะต้องไปตัดสินใจแทนเขาเขาไม่รักเขาไม่ชอบเขาไม่เห็นดีเห็นงามเขาไม่สำนึกบุญคุณก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องมานั่งทุกข์เพราะคนอื่นไม่สำนึกบุญคุณ แต่สิ่งที่คุณจะต้องมานั่งโฟกัสตัวเองเลยก็คือฉันทำตามหน้าที่ของฉันเต็มที่แล้วและนี่คือสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว และต้องช่วยด้วยปัญญาด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้บอกว่า เธอผู้สร้างความประหลาดใจ คุณน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญ คุณน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญให้กับเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้วล่ะเนี่ยที่ไพ่ออกมาในลักษณะเนี้ย คุณน่าจะ เพาะเมล็ดพันธุ์ที่งดงามเมล็ดพันธุ์หนึ่งเลยถึงแม้ในตอนนี้เมล็ดพันธุ์ของคุณจะดูแบบเฮ้ยมันจะงอกหรือไม่งอกเนี่ยแต่เมล็ดพันธุ์นี้มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคตอ่ะและต้นไม้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะอีก10ปีหรือคุณตอนนี้สมมติคุณอายุเท่าไหร่30 40 50 60 70 80อ่ะ อีกสัก100ปีข้างหน้าเนี่ย เมล็ดพันธุ์ของคุณน่ะ ต้นเนี้ยจะเป็น แกนกลางใหญ่ของเมล็ดพันธุ์อีกไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยคุณจะเข้าใจสิ่งที่แม่หมอพูดไหม เหมือนกับว่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นหนังละครนะว่ามันมีหนังเรื่องนึงอ่ะพระเอกใช่ไหมมันมีพระเอกอยู่เรารู้เลยพระเอกคนเนี้ยดาราคนเนี้ยเป็นพระเอกอ่ะแล้วพระเอกคนเนี้ยก็แบบเจอนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายจนพระเอกคนเนี้ยเขาเป็นคนที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ในหนังเรื่องนี้ แต่ แล้วคุณล่ะคุณไม่ใช่พระเอกแล้วคุณเป็นใคร คุณเป็นอาจารย์ของพระเอก ประมาณนั้นน่ะ คุณเป็นอาจารย์ของตัวเอกที่ไอตัวเนี้ยไอพระเอกคนเนี้ยมันจะสร้างประโยชน์ให้กับโลกมนุษย์ใบเนี้ยไอตัวพระเอกคนเนี้ยมันอาจจะไม่ได้สร้างประโยชน์ด้วยตัวของมันเองนะแต่ลูกของมันหรือ คืออะไรคือสิ่งที่มันเป็นสภาพแวดล้อมของคนคนนี้มันจะเป็นความยิ่งใหญ่อะคุณนี่แม่หมอเห็นภาพตรงนี้ เห็นภาพแบบนี้ ดังนั้นตัวแปรสำคัญคือคุณไหมใช่ ตัวแปรสำคัญคือคุณถ้าคุณเปลี่ยนพล็อตเรื่องเรื่องนึงอะ หนังมันก็เปลี่ยน นี่คือสิ่งที่คุณไปต้องไปคิดแต่แม่หมอให้ฟรีวิวกับพวกคุณทุกๆคนนะไม่บังคับ ว่าคุณจะเปลี่ยนบทหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนบทก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณคิดว่าข้างในใจลึกๆมันไม่อยากเปลี่ยนอะข้างในใจลึกๆมันรู้สึกว่าตามที่แม่หมอพูดอะ มันรู้สึกอะไรแบบนั้นจริงๆอะ คุณก็ใจเย็นสร้างสมดุลค่อยเป็นค่อยไปหนักแน่นนิ่งแล้วก็อย่าลืมเติมพลังของตัวเองไปเรื่อยๆ คุณนั่นแหละตัวแปรสำคัญ ตัวแปรสำคัญมากๆประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ความรู้สึกประมาณนี้แล้วก็พลังงานประมาณนี้ในวันนี้นะคะและแม่หมอก็เชื่อนะว่าคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ ถึงแม้คุณจะเจอความท้าทายเยอะมากมายถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกเฮ้ยฉันไม่ชอบเลยมายุ่งวุ่นวายอะไรกับชีวิตคนอื่นอ่ะ คุณอาจจะไม่ชอบแบบนั้นแต่ทำไมล่ะคุณถึงก้าวเข้ามาในเรื่องนี้ไม่มีความบังเอิญหรอกคุณไม่ได้ตัดสินใจพลาดคุณไม่ได้ตัดสินใจ มั่วๆแต่มันคือเหตุผลจากข้างในของคุณจริงๆว่าให้คุณเลือกที่จะตัดสินใจช่วยคนคนนี้ นะคะมันมีเหตุผลแล้วก็ต้องช่วยด้วยปัญญาด้วยนะอย่าไป สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองอย่าลืมช่วยใครสักคนหนึ่งตัวเองต้องแกร่งตัวเองต้องอยู่รอดก่อน ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นคุณต้องแกร่งคุณต้องยืนหยัดให้ได้ก่อนคุณต้องเป็นเหมือนร่มโพล่มไทรต้นไม้ใหญ่ต้นแรกก่อนประมาณนั้นนะคะเราจะได้ช่วยเหลือ พลังงานดีๆมากมายเหลือเกินที่จะเกิดขึ้นนะ ก็วันนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนช่องแม่หมอมาโดยตลอดขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณที่ยอมให้แม่หมอได้เป็นเพื่อนในการคุยกับพวกคุณทุกๆวันนะคะส่งพลังงานดีๆให้กับพวกคุณทุกๆวันตรงบ้างไม่ตรงบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็เหมือนเพื่อนที่มาเมาท์มอยกันได้มาพูดคุยกันนะคะในแต่ละวันนะคะวันนี้ก็ขอให้พวกคุณโชคดีมีความสุขมากๆค่ะ